นะคะ วันนี้นะคะ พี่นิดนะคะ Channel นะคะนี่ช่อง YouTube เนาะแล้วพี่จะมีเพจด้วยชื่อนิตยา Channel นะคะทุกคนวันนี้เราจะมานะคะพาขอพรองค์พ่อหรือขออโหสิกรรมกับท่าน เพื่อล้างกรรมที่ไม่ดีที่เราเคยทำมาให้เราปรับตัวปรับใจใหม่นะ ทุกคนก็ โอมกัสมา ปะนำสมะระปยามนะคะหรือเราใช้คำว่าขอโทษขอขมา สิ่งใดๆที่เราเคยทำผิดพลาดพลั้งต่อผู้ใดด้วยกายวาจาใจ เราจะขออโหสิกรรมนะคะ แล้วก็ใครที่คิดไม่ดีต่อเรานะเราก็ให้อภัยเราก็ขออโหสิกรรมให้พวกเขาทั้งสิ้นเพื่อยกถวาย พระพุทธเจ้าแล้วก็องค์พ่อพระพิฆเนศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกนับถือบูชาทั้งหมดนี้เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางอัญเชิญ องค์พ่อพิฆเนศ มารับเอาของถวายเป็นพวงมาลัยนะ จุดธูปหอมแล้วก็ ของถวายก็มีนะคะตามศรัทธานะทุกคน สาธุนะคะ พี่ก็บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ องค์นี้มาจากทั่วไปแล้วก็ไปให้หลวงพ่อเจิมให้นะคะ แล้วก็มีกล้วยมีที่เขาขายตามตลาดนัดนะทุกคนเนี่ยค่ะ แต่พี่เคยเรียนรู้วิธีการวางเนาะ วางของ เดี๋ยววางบังนะ ทางที่องค์พ่อจะดึงดูดเอาสิ่งดีๆมาให้เราค่ะ นะอย่าวางบังท่านหรือบางทีเวลาเราใส่อาจจะบังหน้าบังตาท่านก็อืมนะ ให้ท่านมองเห็นนะให้ท่านได้มองเห็น สิ่งดีๆแล้วก็ให้เราปฏิบัติ การที่เราจะนับถือบูชาองค์พ่อพิฆเนศด้วยความที่เรารักและศรัทธา อาจจะวางแผนใหม่นะจะให้ความรู้เกี่ยวกับองค์พ่อด้วยความที่เราซื้อหนังสือมาแล้วก็จะอ่านแล้วก็จะแบ่งปันต่างๆนะอนาคตอาจจะแบบมีองค์พ่อพิฆเนศ มาให้ทุกคนบูชาเนาะเออเราจะ ทำขึ้นมาเองเราจะวางแผนนะทุกคนอ่ะ ให้คนบูชาใครที่รักศรัทธาในองค์พ่ออย่างนี้เนาะอ่ะ เราก็จะไปจ้างคนนะคะเดี๋ยวมองหาก่อนว่าที่ไหนเขารับทำก็จะมีในพันทิปแหละแล้วก็มาบูชาแต่เราก็บูชาของเรามีอยู่แล้วนะ อ่ะการที่เราจะบูชาองค์พ่อเราต้องขออโหสิกรรมเหมือนหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยค่ะนะคะว่าเราขอล้างกรรมที่ไม่ดีที่เราเคยทำมา เราขอจะตั้งใจประพฤติ ทำแต่สิ่งดีๆเพื่อผู้คนและเพื่อตัวเองด้วยนะคะอ่ะ ในหนังสือนี้พี่ก็อ่านหนังสือมาค่ะนะคะอืมก็เข้าใจแล้วว่าเออ ต่อให้เราเป็นคนไม่ดีมาก่อนนะในอดีตเนาะ เราก็สามารถกลับมาเป็นคนดีได้ นะถ้าวันนี้เราอยากมีชีวิตที่ดีถ้าเราอยากให้องค์พ่อมาช่วยเหลือเราในเรื่องทำให้จิตใจเรามั่นคงมีความสุข หรือ ร่างกายของเราตั้งแต่จิตใต้สำนึกจนถึง หัวใจอารมณ์ของเรานะจะได้อารมณ์ดีนะคะพี่นิดเห็น ขออนุญาตปู่พระสังกัจจาย นะคะ ขออนุญาตหลวงพ่อนะ อ่ะขออนุญาตจะ พี่นิดนะคะเห็นนะคะ แต่เราก็ไม่เคยที่จะจับใบองค์พ่อแล้วขอไม่จะเคยล้างทำความสะอาดหรือว่าอาบน้ำให้องค์พ่อเท่านั้นเองค่ะนะ นี่ก็รู้สึกว่าองค์พ่อนะคะ สกปรกแล้วอยากจะอาบน้ำให้เหมือนกันนะ อ่ะ เราก็ไม่เคยจ้องหน้าจ้องตาแบบนี้นะนะ โอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหาขอพรแค่นี้ก็ได้หรือมีคาถาหรือเราจะพูดว่านะ ขอบคุณองค์พ่อที่ขจัดความทุกข์ร้อนในใจของลูกออกไปให้ลูกมีแต่ความสุข ปรารถนาสิ่งไหนก็อธิษฐานเลยขอให้มีแต่คนรักและเมตตา สนับสนุนตัวลูกแล้วก็เพจลูกติ๊ก ยูทูบ ลูก ด้วยเธอนะ ขอให้ลูก ทำพิธีทำความดีถวายองค์พ่อสำเร็จแล้วก็ให้ลูก สร้าง การบูชาองค์พ่อได้สำเร็จด้วยเถอะนะนะ หรือนะแล้วก็ให้เรา ต้องขอโชคดีมีโชคลาภค้าขายดีร่ำรวยประสบความสำเร็จมีทรัพย์สมบัติมีความอุดมสมบูรณ์มีการกินการอยู่ดี มีเงินทอง มีโชคฟุก อะอะไรก็ได้ที่เราปรารถนาอธิษฐานเลยเนาะเออขอให้เดินไปไหนมาไหนก็เดินทางปลอดภัย อ่ะค้าขายดี เงินทองไหลมาเทมาคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆด้วยเถิดนะสาธุสาธุ แล้วพี่เห็นคนที่สำเร็จที่เขาขอ ขอลูกจะตั้งใจวางแผน ก็คิดว่าจะถึงเวลาละที่จะรับใช้องค์พ่ออย่างจริงจัง นะ ลูกจะ ทำองค์พ่อนะเพื่อ ให้คนได้กราบไหว้บูชานะ แต่ในสมุดเล่มนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ส่วนบุคคลหรือเปล่าในสมุดเล่มนี้มีความรู้ต่างๆที่เป็นเรื่องบันดาลใจให้เราสามารถผลักดันให้เราประสบความสำเร็จได้ที่ก็จะอ่านทุกวันแล้วจะเอามาแบ่งปันแล้วเขาก็จะมี พระพิฆเนศปางอินเดียทุกทุกปาง เราก็เชื่อว่ามันคงไม่เหนือบากกว่าแรงของเราที่ เราจะทำองค์พ่อให้คนบูชานะก็ใครที่ติดตามเราในช่อง YouTube หรือเพจก็ติดตามกันไว้นะในภายภาคหน้าด้วยความที่เรารักและศรัทธาในองค์พ่อและอยากจะทำความดีถวายองค์พ่อนะเราต้องทำให้ได้ค่ะนะเราจะเอาองค์พ่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อทำให้เราประสบความสำเร็จโดยการออกมาทำดีถวายองค์พ่อแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนบูชาเนาะอ่ะ เราก็ยกใส่หัวขอให้องค์พ่อได้มาอยู่เหนือ หันไปทางที่นี่เลย มาอยู่เหนือเศียรเกล้าข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดทำอะไรก็พลันสำเร็จพลันสำเร็จขอให้ลูกมีคนมาบูชาองค์พ่อพิฆเนศง่ายๆสบายๆด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ลูกจะอ่านหนังสือแล้วลูกก็จะแบ่งปันในการนับถือบูชาองค์พ่อนะ ขอให้ลูกทำ YouTube ประสบความสำเร็จทำเพจประสบความสำเร็จด้วยเถิด เฟซบุ๊ก ประสบความสำเร็จด้วยเถิดสาธุสาธุ ให้ลูกได้มีปัจจัย มาเลี้ยงดูแม่ เลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดี ให้ลูกมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองด้วยเถิดองค์พ่อ ให้มีเงินมีทองใส่มือใส่แขนใส่คอ ให้ลูกได้ทำความดีประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆด้วยเถิดสาธุสาธุ อันนี้เป็นเป็นหินเป็นหินแร่ที่เราบูชามาที่ปากเกร็ดเนาะทุกคนทุกวันนี้เขาก็ยังขายกันอยู่นั่นแหละนะคะ บูชาอยู่ แต่เราก็ด้วยความที่เราเห็น เป็นคชานันสวยมากเลยค่ะทุกคนเนาะองค์พ่อพระพิฆเนศชอบเหมือนกันน่ะ ไม่รู้อะ เราก็เป็นคนไทยนี่แหละ ด้วยความที่เดี๋ยว หลังจากนี้จะมาให้เคล็ดลับในการขายของออนไลน์ตั้งเป้ายังไง แล้วก็ทำยังไงถึงจะได้ตามเป้าเนาะอ่ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย